ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผม Grammar_VI และ Jinkung นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับ AVA เซิร์ฟเกาหลีนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุก
สวัสดี
ก็
ท่านนะฮะ
ครับ
เลทมาสองวันเนาะเพราะว่าเราติดธุระกัน
ครับแล้วก็มีอ่าคาร์ดิเน็กด้วยเนาะเนาะ
อือฮึ
โอเคฮะก็วันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะเดือนมกราคม
ยี่สิบสอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะ
ก็จะมารายงานเกี่ยวกับการอัปเดตประจำวันที่ยี่สิบ
ไม่สิเฮ้ยเดี๋ยวใช่
มกรา
ใช่ผมลืมไปนะฮะ
นะครับก็เพิ่มโหมดใหม่มาเป็นอีกตัวหนึ่งละต้อนรับเอ่อเทศกาลปีใหม่เนาะ
วันนี้นะก็มีของเยอะ
ปีใหม่
มีของมาให้ดูเยอะแยะเลยแต่ซื้อไม่ได้เลย
เยอะแยะเลยแต่เลิกหวังเรื่อง Euro Shop เถอะ
คือซื้อกันไม่ได้เลยนะฮะต้องขออภัยอย่างยิ่ง
อืมซื้อไม่ได้เพราะเราไม่ถึงครับแต่แล้วก็ดวงไม่มีครับ
ครับผมก็วันนี้นะ
ก็ไปดูดูที่ shop กันเลยเนาะ
ครับผม
อย่างแรกเลย Royal Cash Shop ก็จะมีเอ่อ เอ็มพี
มีตัวนี้เพิ่ม
อาร์เค Vespa นะครับผมหลังจากที่เจ้าตัวถาวรมาแล้ว
อันนี้ผมซื้อ
ก็มีแบบหนึ่งวัน
แต่เอ็นเกอร์เข้ามาใหม่ด้วย
ครับผมอันนี้ผมก็
อืมแล้วก็มีตัวใหม่ครับก็เป็นกาลิมาโคเมโคเมนอนซึ่งกาลิมาตัวเดิมเอาออกไปแล้ว
ครับผม บ๊ายบาย
ซึ่งเอาตัวไหนไม่รู้นะมาดู
บ๊ายบาย
stat กัน
ตัวเดิมออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วนะก็เช็คดูอยู่อ่ะ
สบายแต่ผมมีแล้วอะ
เออ
ซื้อไว้นานแล้ว จีจีนะ
เหมือนจะไม่มีนะเท่าที่เช็ค
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออใช่ไม่มีโอเค
แต่สีเหมือนจะ
ก็ตัวรถ cash shop ก็ซื้อด้วยหนึ่งร้อยวอนซื้อได้เจ็ดวันครั้งเดียว
แต่สีของกาลิวมาตัวแต่สีกาลิวมาตัวใหม่นี่คือถ้าไม่สังเกตดีๆจะรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ
ต่อไอดีอือฮึ แค่มีลาย
นิดเดียวฮะต้องต้องคือต้องต้องเล่นเองอะถึงจะรู้อะ
อ่ะซูมซูมซูมอ่ะปิดตัว stat ด้วยเนี่ยจะมีลายนิดๆหน่อยๆเป็นลายนู่นนี่นี่นั่นนะต้องเล่นต้องถืออ่ะถึงจะรู้
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ใช่ ใช่
อ่าแล้วเขาเพิ่ม interface ให้ปิดไอเนี่ยปิด stat อะนะ
ปิดตัว stat ได้จะได้ไม่รำคาญไงเออ
ไม่จะได้ไม่บังปืนเวลาดูนะฮะ
อย่างเช่นเวลาเราเอ่อ จะดูอะไรอย่างนี้อย่างเช่นเราซูมแล้วมันปิดอย่างเงี้ยอ่ะมันไม่สะใจใช่ไหม
ดูลายปืน ใช่
ก็ดูครับเราจะเห็นนมจินนี่เต็มๆเลยครับ
นะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
จริงเหรอ
ก็แล้วก็มีอาวุธระยะประชิดใหม่นะครับผมก็ชื่อ folding knife นั่นเองครับก็เป็นมีดพับนะครับ รู้สึกจะเป็นมีดพับ
ไหน
อือฮึ
อยู่กันตั้งอยู่
สวยนะสวยอะ
ก็ในราคาหนึ่งร้อยตัวแดงเหมือนเดิม
ใช่ครับก็อันนี้ใช่มีมีพับมีพับมีพับเหมือนที่ขายตามตลาดทั่วไปนะฮะ
แล้วสังเกตนะ มีดมีแต่ตัวแดง อ่าฮะ
เออแล้วก็สังเกตนะว่าร้อยช็อปอันไหนที่เราซื้อไปแล้วมันจะขึ้นนะฮะว่าเราไม่สามารถซื้อได้อีก
มันจะขึ้นว่าเราซื้อแล้ว
ซื้อ
นะฮะ
เราจะสามารถไม่สามารถซื้อได้อีก
แล้ว
อันนี้เวสป้าผมซื้อไปแล้วนะฮะเวสป้าผมซื้อไปแล้ว
อ่าฮะ อ่าก็ดูนะว่าผมซื้ออะไรบ้าง อือฮึ
อ๋อ
อันนี้ก็ยังไม่มี item ใหม่อะไรมากอ่าฮะอันนี้ก็เป็น ticket pack เฉยๆ
ครับ
อ่าฮะ โอเคเรามาดูตัว capsule shop ดีกว่าครับก็จะมีอีกสามอย่างที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ
แคปซูลช็อปวันนี้นะครับ รอบนี้นะฮะรอบนี้มาแปลกนะก็คือ
ไอ้สี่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 เออมีสี่
รอบนี้เขาแปลกมาแปลกนะก็คือเขาเอาปืนมาให้สุ่มด้วยตั๋วแดงเข้าใจไหมฮะไม่ได้สุ่มด้วย cash นะสุ่มด้วยตั๋วแดงเลย
อืม อืมฮึ
ก็จะเป็นอย่างอ่าที่ปืนที่กลับมาอีกรอบนะฮะอย่าง
เลกิ้ง
อ่า
Raging Just สองสองแปดกับ Raging
เลกิ เลกิจูโก้เอ่อยี่แปดแล้วก็แองเจโลแล้วก็ฟาร์มาฟิลินนะฮะ
Angelo เฮ้ยมีนี่ด้วยโมซีเอ็นเกรฟ
โมซิเอ็นเกรฟอันนี้เป็นต้องสุ่มด้วยคูปองนะฮะ
มีอยู่แล้ว
ถ้าคูปองไม่รู้แล้วว่าเอามาจากไหน
ถาม ถามว่าคูปองได้มาจากไหนก็คือเออคุณซื้อไอ้ตั๋ว
ตัวแดง
ตั๋วแดงเนี่ย
แล้วถ้าเปิดแฮล
ใช่คุณก็จะได้นะฮะ
เออ อือฮึ
แต่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าได้มากี่อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้กดนานแล้วขี้เกียจกด
มันก็จะแดง เออ อันนี้ Ranking Elo เราสามารถเปิดได้ครับแล้วคุณจิ้นเปิดตัวไหนชาร์จยี่แปดใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่แองเจโล
อ๋อไปเจโร่ได้อะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูลูกหนึ่งนะเดี๋ยวผมกดให้ดูเรื่องหนึ่งนะฮะปึ๊บ
อ่ามันก็ยังมี เอส พี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Super Red Hawk เอส
เนี่ยฮะผมกดได้ผมกดให้ดูเรื่องแล้วฮะผมได้พันหนึ่งนะฮะส่วนมากก็จะได้เงินทั้งนั้นเลยนะฮะ
พีสี่ห้า อ่า
มี
อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผมว่าได้อะไรบ้างนะครับผมปิ้งปิ้งหนึ่งพันครับผมโอเคจับมือครับ
หนึ่งพันสับ
แปะ
นั่นแหละครับมันได้ยากมากเพราะของ
อ่า
ไม่ ของที่ได้ยิ่งน้อยโอกาสได้ยิ่งยากเว้ย
อ่าไม่เออเป็น
จริง
cap ไม่มีตัวเลขทั้งคู่นะฮะแต่ว่าฟาร์มาฟิลินมีตัวเลขนะฮะก็คือคุณก็สุ่มเหมือน
ๆอืม
cap ทั่วไปนั่นแหละ
ก็ลองอธิบายหน่อยไหมว่าฟาร์มัสเฟลินมันมีอะไรเป็นยังไงต่างจากฟาร์มัสปกติที่เราเห็นยังไง
ของจริงเหรอ โอเคแล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวความรู้เล็กน้อยๆนะฮะสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะฟาร์มาตอนนี้หน้าตามันแปลกๆมันเป็นยังไงนะ
อืม
ฟาร์มาฟิลินนะฮะคือเป็นฟาร์มารุ่นพิเศษที่ทางรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยผลิตมาให้หน่วยรบพิเศษใช้ซึ่งในปืนเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยระบบพิเศษต่างๆอย่างเช่นพวกกล้องเล็งที่สามารถดูจำนวนกระสุนได้และก็และจะทำงานกับตัวหมวกหรือชุดเกราะ นะฮะซึ่งการประมวลผลเนี่ยยังส่งไปไปถึงแบบส่วนกลางของทางหน่วยงานอีกด้วย
อือฮึ เอออย่าบอกว่าไม่เสียงหักขาดหายนะเนี่ย
นะฮะ โอเคฮะก็
ข้างในกล่องก็จะมีตัวแดงตัวฟ้าอย่างละสิบแล้วก็ฟาร์มัสเฟลิน
สำหรับตัวนี้นะฮะฟาร์มาตัวนี้นะฮะ ฟาร์มาตัวนี้คือถ้าใคร
เออเออจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่แปดหนึ่งตัวนี้นะฮะถ้าใครถ้าใครเคยเล่น
สิบแปด
Black Ops หนึ่งก็น่าจะคุ้นกันอยู่
อือฮึ
รูปทรงแบบนี้เลยครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีการใช้อยู่ใช่ไหมเฟลิน
มีมีมีเฟริน
อือฮึ
มีใช้อยู่ ในรัฐบาลฝรั่งเศสใช้ในหน่วยรบพิเศษนะฮะเพราะว่ามันเป็นระบบพิเศษ
อือฮึ
โอเคฮะ
ตัว Engraver ก็
ก็ถ้ารายละเอียดอื่นก็ไป
มันยัง
search Google ดูเอานะฮะ
ยังไม่รู้ โอ้ Engraver รู้สิว่าเอ้ย Engrave บอกว่ามันมีอะไรบ้างก็มี Mosin Nagant Engrave
ก็เป็นพวกของ
อะไร
skin ทั้งหลายนะฮะ
อือฮึ
เป็นของ skin ทั้งหลายแล้วก็มี
มีทั้งถาวรสามสิบวัน
ถ้าคนแล้วก็เออแล้วก็มี เอ เค สี่ สี่เจ็ด ซี คิว บี อาร์ โอ นะฮะ
อาร์ โอ อาร์ โอ เอ้ยสี่สามสี่สาม
ที่เราเคยที่เขาเลยที่เอาไว้สี่สามแล้วสี่สามแล้ว
ดูซิว่าใครจะแตกครับใครจะได้เรามาดูกัน
โอเคก็
เอ่อยังเงียบๆอยู่นะ
เงียบเหรอ
เออ
สี่สองแล้วสี่สองแล้ว
มันไม่ติ๊งๆสี่สอง
เดี๋ยวรอดู
ซี เอส อ่ะดูซิใครเป็นผู้โชคดี
เอ้ยทำไมรอบนี้คนกดน้อยจังวะที่ที่ว่าที่ตอนกูกดนี่ต่ำกว่าห้าสิบนี่ปุ้ม
เออเมื่อมันยังไม่เท่าพวกตัวแดงตัวฟ้าไง
แล้วไป
จริง
ไม่แต่วันนี้มันแค่เก้าสิบเก้าลูกเอง
อืม
สามเก้าแล้วสามเก้าแล้ว
สามเก้าอ้าวสามเก้ายังไม่มีใครได้ครับสามแปดเอ้า
นั่งไงไปแล้ว
นั่น ที่สามแปดครับผมก็ยินดีนะครับอ่
อืมอืม
สามเจ็ดดีสามเจ็ดเนี่ยเห็นไหมสามเจ็ด
า อ่าสามเจ็ดต่อเก้าสิบเก้าอ่ะฮะโอเคเรามาดูตัวชูโรงโหมดนี้กันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
นั่นคือโหมด
ไป
Mega นะครับซึ่งมันไม่ใช่โหมด เอ ไอ แล้วนะ
ตั้งดิตั้งดิ
ก็แต่ว่าเนื้อหามันจบที่ Overwrite
ตั้ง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 
อาจจะนะ โอเคสร้าง
อ๋อแปลว่าแปลว่าอีไอตัวไอตัวไอตัวที่บินได้นั่นคือหัวหน้า
อาจจะเป็นหัวหน้า เอ เอฟ โอเคสงครามจบแล้วนะครับผมเกมจบเกมปิดเย่
โอ้
โอเคคุณจี้เข้ามาเลยครับ
ฮาร์ด
สองห้าสามเจ็ด สองห้าสามเจ็ด
โอเคมาแล้วมาแล้ว
อันนี้แนะนำครับใช้ลูกซองดีกว่าก็จะเป็นด่านไบเกิลนะครับผมซึ่งมันปรับแต่งใหม่หลายๆอย่างเลยก็ทำให้ด่านกว้างขึ้น ชั้นบนชั้นล่างเราสามารถขึ้นลงได้แล้วอิสระ
ครับ
เอาง่ายมันคือ Team Deathmatch ที่เราสามารถเสกบอทซื้อของได้
ใช
เอ็กบอทซื้อของ
่
อ่ะฮะ
ได้
แล้วแต่ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้บอทสู้กันเองไปก่อนครับผมเราจะ
แหลกด้วย
ครับ
มาสำรวจกันดีกว่าเอาเป็นจุดไอ้นี่ดีกว่า เอ ไอ เอฟ อือฮึ
ได้
โอเคเข้าเลยเดี๋ยวขอตัดคลิปสักครู่นะครับ เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
โอเคฮะก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะเดี๋ยวผมจะ อธิบายทีละส่วนแล้วกันเนาะ โอเค
เมล
อันนี้บอทก็ออกไปแล้วนะฮะ
ไม่ไลน์นะ
บอทก็จะเหมือนเอ่อ เอ ไอ Deathmatch ทั่วไปนะฮะก็คือมันจะออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วมันก็จะยิงกันเอง
โอเคครับผมอ่าเราก็อยู่ฝั่งเดียวจินอ่านี่ครับจุดเกิด
โอ อันนี้คือหน้าบอทก็ออกไปแล้วบอทมันก็จะยิงกันเองนะฮะ
จากนี้เลย เนาะ โอเคเดี๋ยวขอลดเสียงเกมไปด้วยอ่ะ
อันนี้ก็คืออาวุธที่เขามีให้แต่ว่าต้องใช้สาม point ในการแลกนะฮะซึ่งสาม point ได้มาอย่างไร เอาเอา
เราไป เอาเอาเอา
เอาแล้ว
อย่างนี้ไงครับ นี่ครับอย่างนี้เราจะได้แต้ม
เดี๋ยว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 
อุ้ย
แต่เวลยังไม่ขึ้นไง
ซึ่งสาม point นะฮะได้มาอย่างไงคือคุณต้องยิงบอทไม่ก็ยิงคนนะฮะ
ฮะ
โอเคนะ
เวลขึ้น
โอ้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 
ก็ขอแนะนำใช้ลูกซองครับผมอ่ะเอ้าไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขึ้นชั้นบนไปดูก่อน ขึ้นชั้นบนไปดู
ไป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 
ก็เราสามารถขึ้นชั้นบนได้แล้วนะครับด่านสว่างขึ้น
เรา คนเราหยุดบอทไม่ได้ด้วยนะฮะ
นะครับเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากไม้พาดเป็นสะพานเอ้ยมันเป็นบันไดละนะฮะ
มันต้องยิงกันต่อไป เนี่ยฮะ
อันนี้ก็เราจะไม่สามารถกระโดดไปทางนั้นได้แล้วเพราะมันทางขาดเนาะ
เหรอ
เดี๋ยวลองดูแมนจะกระโดดได้ไหมเอ้ยกระโดดไม่ทัน
มากูลองมั่ง
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้เอาเอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ลองพอยแมนหน่อยลองพอยแมนดีกว่า
เราเราเป็นพอยแมนอีกไหม
มันล็อกไว้ล็อกไว้
เราลองพอยแมนก่อน
ลูกมันบล็อกไว้แล้วมันไม่ได้อยู่แล้ว
ลองก่อนลองก่อนลองพอยแมน
เฮ้ยชบพอยแมนก็ไม่ได้เว้ยมันบล็อกไว้
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ไกลเกิน โอ้ยบอทเพียบเลยนะ
ว่ามันบล็อกมากกว่าว่ะ มันเหมือนมีกำแพงกั้นเว้ย
ชึบชึบ
ซึ่งรู้สึกว่าบอทมันเยอะมากเยอะกว่าโหมด เอ ไอ ทั่วไปครับ
เดี๋ยวผมจะลองยิงบอทเออนั่นไง
ไหนเวป้าอยู่ไหนอ้าวปืนหายว่ะ จะบอกแล้วว่าเกมมันก็ยิงปืนได้ไม่ใช่เหรอโหมดนี้
รู้สึกหมวดนี้ หมวดนี้หยิบไม่ได้มั้ง
ได้ต้องได้
อ่าฮะเมื่อเรามีแต้มถึงเราสามารถเรียกบอทมาสู้ได้ครับผมแต่เราจะเรียกได้แค่ทีละตัวเท่านั้นนะครับ
อุ้ย
แล้วก็ยิ่งเราเวลเยอะเท่าไหร่พลังชีวิตเราก็ยิ่งเยอะขึ้นครับผมทำให้ตัวละครเราอึดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเอง
เดี๋ยวลองดูให้นะฮะ ใช่ อาวุธขึ้นนะฮะสไนยัดหนึ่งยิงไม่ตายนะฮะไม่ตาย
ใช่ แต่ลูกซองเอาอยู่นะ
ปกติลูก ปกติลูกซองอาจเต็มเต็มนัดเดียวตายนะฮะแต่อันนี้ไม่ตายขนาดนี่ฮะอันนี้ได้ point แล้วนะฮะสามอันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเรียกบอท
แต้มครับ
นะฮะอุ้ย
ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเกิดกันนะครับ
เรียก point นะฮะอันนี้คืออ่ะดูดูดูคุณแกมาดู
อยู่ไหนอยู่ไหนที่ที่อยู่ไหนอ๋ออันนี้จินถืออะไรอยู่
อ่ะผมจะลองก็คือเข้าไปนะฮะอันนี้เป็น ปึ๊บนี่เห็นไหม
อ่าเรียกพรีสมาได้ครับผมอันนี้
ครับผม
มันจะวิ่งล่านะครับผมใช้เคียวฟันไปเรื่อยๆ
นั่นไงนั่นนั่นดูดูเราตามไปดูกันนะ
แล้วก็ลากโทนี่ไปแล้วนะครับผมโชคดีครับ
เราตามไปดูเราตามไปดูน่าอันนี้มันก็เรียกมาเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่นแหละครับนาน
โอ้ยแย่ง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 บอทลาดเว้ย
เออนี่เห็นไหม
โอเคแต้มสองพอยละเดี๋ยวไปแลกอาวุธกัน
เรา เราสามารถเรียก
แรกก็อะไรอย่างที่เราเห็นเนาะว่ามี
เราสามารถเอ่อตัว เอไอพิเศษนะฮะ
จี เอ็มเก้าสี่ Reaper แล้วก็ Gatling
เฮ้ยเดี๋ยวขอพูดก่อน
โอเค
ตัว เอ ไอ พิเศษนะฮะมันมีสองตัวก็คือไอตัวบอสเอ่อบอส Ripper แล้วก็ตัวพีทนะฮะซึ่งเราสามารถเรียกได้ทีละครั้งเท่านั้นทีละครั้งหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคุณต้องรอให้อันเก่าตายก่อนแล้วคุณถึงจะเรียกอันใหม่ได้
ใช่ไงบอกแล้วว่าเรียกได้ทีละตัวไม่งั้นก็วิ่งว่อนกันทั่วแมปเว้ย
นะฮะเดี๋ยววันหนึ่ง
ฮะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราหยิบ Reaper มาละ Reaper มีแค่สี่นัดครับผมไม่มีกระสุนสำรอง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงบอทก่อนจะได้จะได้เอาแต้ม
ไปวะ
ปั๊บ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 
เอาแย่งซะงั้น
เหมือนเลือดจะเพิ่มว่ะเพิ่มเอง
มันรี
เพิ่มเองเพิ่มเองถ้าเวลขึ้น
เลือดให้ใช่ป่ะนะฮะ
อันนี้สามนะเดี๋ยวผมจะลอง
มันอัพรีเลือดก็รีนะรู้สึก
เดี๋ยวผมลองกลับไปหยิบปืนดูให้ดูนะฮะแป๊บนึง
อันนี้ก็มีลาฟอลได้มาฟรี
ปืนก็มีเหมือนเดิมนะจากโหมด เอ ไอ ทั้งสองอันนะจากโหมด Train แล้วก็ E โหมด Overrider นะก็มี จี เอ็ม เก้าสี่ Ripper เอ็ม สอง สอง นะแล้วก็ Gatling เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะฮะ
อ่าฮะ
ก็ Gatling ใช้สาม point นะฮะเอ่อ
พอย
ไอ้ Ripper ใช้สอง point
เวลาตาย มันไม่หายครับนี่ไงยังอยู่
แล้วก็ไอ้ จี เอ็ม เก้าสี่ ใช้ point เดียวนะฮะเวลาตายก็ไม่หายฮะ
แต่รู้สึกเหมือนกระสุนจะรีว่ะเพราะกูยิงไปนัดหนึ่งแล้วนะเว้ย
ก็สามารถ อ่าฮะ ก็เวลาตายก็คือกระสุนก็อะไรอะไรกระสุนกลับมาไหม
กลับมานะแกตลิงกลับมานิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูให้นะฮะ เดี๋ยวผมขอ ตายแป๊บนึงนะไงโอเค
เออเรียก เอ ไอ มาละเอาง่ายเว้ยเดินไปใกล้ๆวงกลมอ่ะมันจะเรียกให้เลย
กระสุนเออไม่รีไม่รีไม่รี
ไม่รีใช่ไหมอ่าฮะแต่แกตลิงเอ้ยแต่
แต่มันเปลี่ยนแม็กให้
Reaper เรารีว่ะ
แต่มันเปลี่ยนแม็กให้นะฮะ
อือหือมันเปลี่ยนไปให้อัตโนมัติเลย
ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครเห็นใน trailer แล้วก็อารมณ์นี้แหละฮะ
อ่าฮะ ปะพาราก็ใช้ง่ายขึ้นละระดับหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันยิงเบากว่านะขนาด damage ห้าสิบอ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองค่อยเปลี่ยนไปแต่งเข้าระยะดู
ยังใช้ปืนนั้นกันอยู่อีกหรือ
นี่ก็ยังใช้อยู่เนี่ย น่าเสียดายรู้สึกเสียดายนะที่มันไม่กว่าเดิม
โอเคโอ้ บอทนี่เยอะเหลือเกินนะฮะเยอะกว่าไอ้โหมด เอ ไอ ทั่วไปนะฮะ
เยอะมากแต่ไม่มีอาการแหลกเท่าไหร่นะ
เออโอเค
เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า เอ็ม สี่ วิทก็สุ่มได้มาฟรีถาวร
นี่แน
ก็คือ
่
เอ็ม สี่ บ้องนั่นแหละ
ขอลองกระบอกนี้มั่งนะริปเปอร์ ยิงบอทให้กระจุยเลย
ตายละ อ่าใช้คุ้ม เอ้ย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  ขอใช้ลูกซอง
นี่
อืม ปืนไม่ drop นะ
แต่
ฮะ
ปืนบอดอะ drop
ใช
แต่คนไม่
่
drop
นี่
โอ้ย
นี่โอ้ไม่โดนไม่โดนอีกนัดหนึ่ง
ก็มันจะเพิ่ม
บุม
เอ่อ interface นะครับตอนตอนตายก็คือมัน
อุ้ย
เรียกมาเรียกมาเรียกมา
จะเพิ่มไอ้นี่เว้ยบอกว่าใครชื่ออะไรใช้ปืนอะไรอยู่อะฮะ
ครับ
ตอนไหน
ณขณะนี้ใช่ณขณะนี้
แล้วตอนนี้เราไอ้ข้างๆมันโชว์นะครับถึงแม้เราไม่ตายเรามันโชว์ปืนแล้วว่าสองสล็อตเรามีอะไรบ้าง
อืม รู้สึกจะเป็นเฉพาะโหมดนี้นะ
ใช่เหรอ
มั้ง
เป็นทุกโหมดทุกโหมด
ทุกโหมดดิ
โหมดแล้วเหรอ
เด็ด
เออ นานไงโดนโดนฟันเลย
เฮ้ยเจ็บพันเจ็บพัน
โอ้มาตามกูมาตามนานไง
เฮ้ยหมดหมด
ไปสิเออ ขึ้นได้นะตรงนี้ขึ้นได้
เออมีเกลลิ่งลืมใช้อ๋อเออขึ้นได้ดีกว่า
ย่อย่อโอ้ยยิงคนมันเลยคิดตัวเองเป็นอาโนนะ
ไม่ไม่ต้องใช้เกลลิ่งอย่างงี้
แกลลิงใครใช้อ่ะพีเดเตอร์ไอ้ใช่ป่าวะ
ไม่รู้
เออ
โอ้ยิงไกลๆบอกเลยอารมณ์เหมือนไอตัวเรียวพาร์ทที่ติดกับรถถังเมื่อก่อนอะ
ไอเอเอ็มจีสามเหรอ
เออยิงนิ่งมาก
แต่มันรัวช้ากว่านะ
เออกระสุนจะหมดละ
แต่มันแรงแรง
โอ้ย
อีกหน่อยคงมี
ไอ้นี่ยังไม่ตายสักที
อีกหน่อยคงมี
นี่ตัวใหม่มาเลยเนี่ย
อีกหน่อยคงมีแกลลิงขายนะ
ยายาไม่แนะนำ
ทำ ทำไมอ่ะ
ลี ลีกระสุนได้ด้วยเว้ย
ทำไมผม
แต่ต้องใช้แต้ม
ทำไมผมอยากเป็นซีเรียสแซมอะ
ไม่เอา ความสมดุลหายหมด
หนุกอ่ะ โอ้ยแต่มันก็ไม่ได้โกงอะไรนะมันช้า แล้วเดินช้าด้วย
เออไง เอส เอฟ ก็ช้าหนักด้วย
แต่ เอส เอฟ มีแกลลิงนะฮะแต่ เอส เอฟ คนก็ไม่ใช้เหมือนกัน
เมิน เอ็ม สี่ forever พูดเลย
ใช่ เอ็ม สี่ พี เอส จี แล้วก็
สีคลาสสิกเหลือ
เอ เค นะฮะ นี่แหละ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 นี่
โอ้ยลูกสองยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเออได้ละ มา ไม่ต้องไม่ต้องสองนัดแน่นอน
เออ บอทนี่เยอะเหลือเกิน
เฮ้ยกระตุกกระตุก
ไหนสไนมั่งดิ
ไปไป
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง อี เอ็กซ์ พี คูณสองของเซิร์ฟนี้นะฮะ
ฮะ
ไม่สิคูณสามเลยละบางครั้ง
เฮ้ยแต่ของเราขึ้นคูณสองร้อยว่ะ
ไม่บางบางบางครั้งมี
เอ้ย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 
บางช่วงมีสามร้อยด้วยนะ
เออว่ะใช้ painkiller ดีกว่า มีมีดไป
มันจะอย่างนี้นะจนกว่าจะสิ้นเดือน
อ่าฮะเรื่อย
ซึ่งถ้าใครอยากอัพเวลก็เชิญ ช่วงเวลาที่ดีในการอัพเวลนะ
ๆแล้วมันก่อนหน้านี้มันปัดยศขึ้นให้ด้วยนะ
ใช่
จริงปะล่ะเออเรายิงสาม
เหมือนมันปรับอี เอ็กซ์พียศใหม่อ่ะ
เลย
เหมือนจะปรับ อี เอ็กซ์ พี ยศใหม่
อ่าฮะ
ชึบชึบ
อ๋อ
ใกล้จบแล้วฮะใกล้จบแล้ว
ฮะ
โอ้ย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 โอ้ง ชึบชึบ
เฮ้ยจ้วงไม่โดนจ้วงไม่โดนเออโดนต้องจ้วงทีเดียว
โอ้โอ้ ชึบชึบ สีบ้าสีบ้าได้เวลาเซนนี้แล้ว
นี่คือการใช้ดาบปลายปืนที่ถูกต้องนะครับผม ต้องยิง ไม่โดนเฮ้ย
ชึบชึบ
โอ้เฮ้ยบอทยิงหัวไม่ตายอ๋อก็จบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีเนาะ
โอเคฮะ ได้
อืม
โอเค
แหลกเลย
แหลกใช่พอสมควร
โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ทีมเราชนะเนาะ
ครับผมก็ รอบนี้ก็ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรนะนะฮะก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างเออลืมไปอย่างหนึ่งว่ะ
ก็เรามาสรุปกันว่า อะไร
อืม
Mega Capsule Return นะฮะ
เออใช่เมกาแคปซูล return แต่ขายหน้าเว็บ
อ๋อต้องเปิดเว็บ
ก็คือ
อือฮึ มันคือเมกาแคปซูลยอมแมว
เอา แต่ว่าคราวนี้มาในเซตเดียวนะฮะ
เซตเดียวแล้วเราเราแลกซื้อได้ใช่ไหมล่ะไม่ต้องสุ่ม
ถ้า ถ้าถ้า ถ้าเหมาหมดก็ได้สามตัวนั้นนะลักษณะ
อืมเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะ
อ่า อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แคปแคปอ่าเมกาแคปนี่อยากจะบอกว่าปืนตัวแจ็คพอตซ้ำไม่ได้แต่
ไม่
ตัวลูก
แต่อะไร
ตัวลูกซ้ำได้ขายได้ฉะนั้นดวง
อยากได้ Type แปดเก้าไม่ก็ Type หกสี่ก็ได้
อือฮึ
แต่ได้มากนะฮะก็แต่ว่า
แต่ผมคงยังไม่เอาอ่ะอาจจะไม่แตะเลยด้วยซ้ำรีด็อกไม่ครบ
อ่าราคาถาราคาละกล่องละ เก้าพันห้าร้อย นะฮะได้ถาวรทุกอัน
อ่าฮะ
อ่าใช่ใช่ถาวร
อ่าฮะ ใช่
แต่ช่วงนี้คงไม่เอาอ่ะยังไม่เอามันที่มันถึงวันไหนอะถึงวันไหน
อ่าช่วงนี้รู้สึกว่าถ้าต้นเดือนหน้าต้นเดือนแรกๆจะได้ของแถม เอ่อคูคาริอุรุชิกับ อ่า
อ๋อคุกคีเปื้อน
อ่า
ครั้งนี้มาครั้งนี้มากันในแบบเซตเดียวนะ
ขี้นั่นเองอ่ะฮะ
กับเดเซิร์ตอุรุชิ
ฮะซึ่ง ครั้งนี้มาในเซตอืมอืม
ถ้าเหมาสิบอันนะทีเดียว
ครั้งนี้มาในเซตเดียวนะก็คือก็คือแจ็คพอตมีสามตัวเลย
อืมแต่ตอนนี้คงยังไม่เติมอะเพราะรอเกมที่รอคอยมาสองปีดีกว่าเนอะจิน
นั่นคือ จี ที เอ ห้านะ
รู้อยู่เกมอะไรอ่ะ
ตอนนี้เขาตอนนี้ก็อ่ะไหนๆก็ใครสนใจนะฮะก็ตอนนี้เขาทาง Rockstar และ Steam นะเขาเปิดให้ Pre-order กันนะฮะซึ่งถ้าคุณ Pre-order ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งหนึ่งกุมภา
หนึ่งกุมภาก่อนหนึ่งกุมภาเว้ย
คุณจะได้รับ
เราจะได้ไปเลยเงินหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเหรียญในเกมนะฮะ
ในเกมของโหมดเนื้อเรื่องและสามแสนในโหมด multiplayer
ใช่ฮะซึ่งถ้า
แถมเกมฟรีก็อย่าง จี ที เอ San Andreas เอ้ย
ใช่
San Andreas ไม่ใช่ป่ะ
ใช่จะได้ฟรีใช่ก็คือเหมือนมาให้เล่นรอนะฮะก่อนจะ
เออ อืม
จี ที เอ ห้าก็ออก
จะได้หายคิดถึงกัน โอเค
แต่ว่าแต่ว่า จี ที เอ ห้าใน พี ซี ดีอย่างครับมันปรับเป็นเป็นโหมดแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้นะฮะ
เพย์สี่ก็ทำได้
เอาได้เหรอ
พวก next gen พวก
เพย์สามก็ทำได้แต่ต้องลงมอด
อ๋ อ
next gen เท่านั้นเขาให้มาเลย
ดีแล้ว ครับผมก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะครับเพราะว่ามาแน่ๆแล้วฮะมาแน่ๆแล้วนะฮะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ครับผม
รอรอกันเหงือกแห้งนะรอกันมาตั้งแต่ปีแล้วมีข่าวใครไม่รู้บอกแม่งเอาจะบอกตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่มีนะฮะ
มันเลื่อนแล้วเลื่อนอีกใส่เลื่อน
ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่า Rockstar มันทำอะไรอยู่
เขาว่าเขาค่ายเขาเขาจะบอกว่าไอ้นี่เว้ยว่าจะต้องให้เกมนี้เป็นเกมที่ดีที่สุด
เหรอ
เขาเลยต้องออกช้าไงเออ
เหรอแน่ใจเหรอ
เฮ้ยก็ยังดีกว่าค่ายบางค่ายแล้วว่าที่บอกจะโค่น จี ที เอ อะสุดท้ายแล้วไงอ่ะโดนลงที่ขยะอะไรวะ คือไอ้ค่ายที่ขึ้นชื่อด้วยตัวยูอ่ะอะไรวะ
โอเค Ubisoft นะครับผมบอกให้เลย
เออ
กับ Assassin's Creed Unity นะฮะนั่นแหละ
มันไม่ใช่ไอ้ค่ายเกมใน Open World ก่อนหน้า
เกมอะไรวะ
ดูหมา
วอตดูหมาไง
ดูมาอ๋อ
ก็รู้อยู่ดูหมา
Watch Dog Watch Dog ใช่ฮะ
เคยบอกอยู่ว่าเออจะชนะ จี ที เอ ให้ได้สุดท้ายอะไรอ่ะ จีที
Watch Dog
ครับ
ก็ Assassin <laughs> ทุย Assassin Unity นะฮะก็สเปคก็อืมนะนะนะ
แต่อย่างนั้นเขาก็ไม่ลดสเปคเหมือน Watch Dogs เว้ยไม่หลอกตา
เออถามหน่อย Advanced Warfare นี่สเปคน้อยกว่า Ghost ใช่ไหม
อืมกินน้อยกว่าใช่
ดีแล้ว
โอเคก็ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ